นะคะทุกคน โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ออนก็นะคะจะพาทุกคนมาทำมัสมั่นนะคะ เราจะทำมัสมั่นไก่นะคะง่ายๆนะคะเอ่อออนไม่ได้ทำอาหารไทยให้คุณพ่อทาน เอ่อนานนะคะ เพราะว่าปกติออนก็จะทำแต่อาหารฝรั่งเนาะ วันนี้ก็เลยบอกคุณพ่อว่า เอ่อเราจะทำอาหารไทยนะคะ ก็จะเป็นมัสมั่นเพราะว่า คุณพ่อชอบมัสมั่นนะคะออนก็จะใส่พริกแกงลงไปสัก เอ่อไม่เยอะเดี๋ยวเผ็ดนะคะ โอเค ออนก็จะมาเคี่ยวกับกะทิก่อนนะคะทุกคน มาเคี่ยวกับกะทิเรานะคะออนจะใส่กะทิลงไป ประมาณครึ่งครึ่งกระป๋องนี้นะคะทุกคน เราหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ มีขายนะคะน้ำ กะทินะคะ แบบนี้นะคะ ให้ดูยี่ห้อนี้นะคะ ที่ออนใช้ โอเค เราอยากเพิ่มความมันอะไรยังไงเราก็ค่อยมาเติมใหม่ได้นะคะ โอเค แล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวออนก็จะเติม เติมน้ำลงไปนะคะทุกคน เราเคี่ยวพอเครื่องแกงหอมดีแล้วเนาะ ออนก็จะใส่ไก่แล้วก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ก็แล้วแต่เพราะว่าออนไม่ได้ทำอาหารเก่งไม่ไม่ไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวนะคะ ทุกคนก็ รสชาติอยากกินอยากทานแบบไหนเราก็ ทำในแบบฉบับของเรานะคะ ทุกคน อ่า ง่ายๆเนาะ น้ำนะคะ ออนใส่น้ำขวดเล็กนะคะ โอเค ใส่ลงไปเลยนะคะ โอเค เราอยากทานแบบเข้มข้นเราก็ไม่ต้องใส่หมดขวดเนาะ โอเค เปิดไฟ เพราะว่าออนก็จะไม่อยากเปิดไฟแรงแบบว่าเดี๋ยวกะทิมันจะแตกมันเกินไปนะคะ โอเค จากนั้นส่วนผักนะคะก็จะมีมันฝรั่งนะคะ โพเทโต้ แล้วก็แครอทนะคะทุกคน แล้วก็จะมี หอมนะคะ ออนจะใส่หอมเพื่อสีสัน หอมหัวใหญ่สีแดงแล้วก็สีขาวเนาะ ออนก็ใส่ลงไปเลยเนาะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบ แล้วก็ ใส่ถั่วลิสงนะคะทุกคน เดี๋ยวออนเข้ามาใส่ทีหลังเนาะ แล้วก็เดี๋ยวปรุงรสก่อน อ้าว ตอนแรกนึกว่าเป็นผงมะขามไม่ใช่นะคะ เป็นข้าวคั่วหยิบผิดค่ะ โอเค อันนี้ได้ละ อันนี้เป็นผงมะขามนะคะ ทุกคน ออนก็จะใส่ผงมะขามหรือว่า เอ่อ แล้วแต่ว่าใครจะใส่น้ำมะขามก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ออนใส่ผงมะขามลงไปแหละ เพราะว่า ถ้าเราใส่น้ำมะขามเปียกใช่ไหม แล้วก็คือ คนอเมริกาคนฝรั่งบางทีเขาทานแล้วมันอาจจะทำให้ท้องแบบว่า ท้องเสียเนาะเข้าห้องน้ำมันก็จะเป็นการขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เออออนก็เลยใช้ผง อ่าผงมะขามแทนนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะทุกคน น้ำปลาเราก็เดี๋ยวขอ อ่า ช้อนตวงก่อน อ่าออนก็จะใส่ช้อนตวงนะคะ เพราะว่าเราปรับได้ชอบเค็มไม่เค็มอะไรยังไงแล้วแต่แล้วก็โอเคนะคะ อ่าออนก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวออนจะเอาน้ำเชื่อมมา อ่ามาเติมความหวานนิดนึง เพราะว่า เราทำอาหาร อาหารให้คนคนฝรั่งทำคนอเมริกาทานนะ เขาก็จะติดในรสชาติของหวาน แต่ว่าออนก็จะไม่ได้แบบว่าเยอะมากเกินไปเนาะ ออนก็จะใส่แค่ พอเป็นเอ่อให้มันกลมกล่อมตัดความเค็มไปหน่อยเนาะทุกคน แล้วก็ ขาดไม่ได้นะคะทุกคน เป็นคนอนี่แหละ คนอออนก็ซื้อของที่นี่แหละค่ะ ไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะคะ จะนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาดู ออนจะยังไม่ได้ใส่ผักลงไปหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปื่อยมากเกินไป เพราะว่า ออนเอาไปลวกน้ำมาแล้วนะคะ ลวกน้ำร้อนเอ่อต้มนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อความสุกของเขาเนาะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะขอชิม ชิมรสชาตินะคะทุกคน มาชิมรสชาติกัน ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อืม รสชาติโอเคเลยนะคะทุกคน อร่อยไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ อร่อยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ผักลงไปอีกทีนึงนะคะ โอเคนะคะ ออนก็จะใส่ถั่ว ถั่วลิสงลงไปก่อนนะคะ สักครึ่งนึงแล้วออนก็จะใส่ตามลงไปอีกนะคะ ใกล้จะสุกแล้วออนจะใส่ลงไปอีก แล้วก็ เอาผักลงไปใส่เลยนะคะทุกคน โอเค มัสมั่นของออนก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน คือ จริงๆเราก็ไม่ใช่คนทำกับข้าวเป็นนะคะ แต่ว่ามาเรียนรู้ นี่ค่ะ ก็คือ เอ่อมาเรียนรู้ตอนที่อยู่อเมริกานั่นแหละ เพราะว่าอยู่เมืองไทยเรามันก็หากินง่ายนะ หากินง่ายนะคะทุกคน แล้วก็ เอ่อพอมาอยู่อเมริกามันก็ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะออกไปทานอาหารข้างนอกบ้านทุกวันเนาะ ส่วนมากทุกครัวเรือนเขาก็จะทำกับข้าวทานเองนะคะ ก็จะไป ทานข้างนอกบ้านบ้างเป็นบางโอกาสนะคะ แต่สำหรับเราก็จะ ส่วนมากก็จะไปทานข้างนอกวันอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ออนจะทำกับข้าวมากกว่านะคะ เพราะว่าหนึ่ง ได้รสชาติที่เราต้องการความสะอาดแล้วก็ ประหยัดไปด้วยนะคะ ก็คือ ไปทานนอกบ้านแต่ละครั้งก็ค่อนข้างแพงเนาะทุกคนนะชิมอีกทีนึงนะคะ อืม โอเคนะคะ ทุกคนก็ เป็นแกงมัสมั่นสำหรับคุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ รอให้เขาเอ่อเข้าน้ำเข้าเนื้อนิดนึง แล้วก็เป็นการเสร็จนะคะ เสร็จพิธีนะคะ ทุกคนก็ โอเคก็รอตักเสิร์ฟนะคะ คุณ เอ่อ รอคุณสามีมาแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกๆการติดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดชมรับชมวิดีโอของเอ่อสาวยโสธรคนไกลแม่ด้วยนะคะ ทุกคนบาย สวัสดีค่ะ